สวัสดีค่ะ คุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความในประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญทางด้านวีซ่าใบเขียวและการแปลงสัญชาติค่ะ คุยสบายในคลิปนี้นั้นมีอัปเดตที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก เกี่ยวกับอาชญากรรมที่เกิดขึ้นใหม่ ของคนที่ปลอมแปลงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ Immigration และมาปล้นขูดรีดข่มขู่ เพื่อเอาเงินจากเหยื่อค่ะ ไปฟังรายละเอียดข่าวนี้ด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะคลิปนี้นะคะมีการอัปเดตออกมาเพื่อเตือนให้หลายๆคนระวังตัวนะคะว่ามีการปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ Immigration และมีการข่มขู่เอาเงิน แต่ว่าในกรณีนี้คนกระทำความผิดถูกจับแล้วค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะคะ กรมตำรวจใน Orange County ได้ออกข่าวสารประกาศเตือนประชาชนนะคะ โดยการประกาศอย่างเป็นทางการว่ามีมิจฉาชีพปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหรือเจ้าหน้าที่ไอซ์เพื่อปล้นชิงทรัพย์เหยื่อนะคะ หรือขูดรีดเป็นการปล้นชิงซึ่งหน้า เจ้าหน้าที่ทำงานเร็วค่ะ ผ่านไปเพียงแค่ หก วัน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนจับตัวคนร้ายได้แล้วค่ะ คนร้ายนี่น่ากลัวมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นชายชาวโรมาเนีย สอง คนอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี และ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น ที่หนักกว่านั้นนะคะ เขาคาดว่าทั้งสองคนนี้อยู่อาศัยในประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างผิดกฎหมายค่ะ ไปฟังสื่อรายงานด้วยกันค่ะ
Anaheim investigators arrested Laurentio Basiano and Alexandru Vasile in Fullerton late Thursday night. Police want their faces out there because they believe the two Romanian nationals, who they believe to have ties to Romanian organized crime rings, robbed many more people by posing as federal immigration agents, threatening to deport people who don't pay them.
ก็สื่อรายงานนะคะว่าสองคนนี้เขาแต่งตัวปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ Immigration นะคะ แล้วก็บอกว่าเอาเงินมาให้ซะ ไม่อย่างนั้นก็จะขู่ว่าจะส่งตัวกลับนะคะ ในกรณีนี้เหยื่อมีใครบ้างคะ สื่อรายงานด้วยค่ะว่ามีใครเป็นเหยื่อบ้าง
Nearly a dozen people did go to law enforcement in Anaheim, Westminster, and Tustin, including a street vendor robbed of three hundred eighty dollars in cash and his Mexican I D card. And a week after that, they attempted to rob a man walking with his child, June fifteenth. Prosecutors say the pair wore fake agent badges and in at least one case had a gun displayed in their car. The two were also charged with felony kidnapping, false imprisonment, and robberies in Contra Costa County. The D A's office believes the men are in the United States illegally and may be responsible for similar crimes in Washington and New York.
เขาบอกว่าทำที่วอชิงตันกับนิวยอร์กด้วยอ่ะ เขาปล้นยังไงคะ สื่อรายงานนะคะ คลิปจาก เอ็น บี ซี Los Angeles เนี่ยนะคะ ก็คือไปถูกจับได้ที่ Los Angeles ไงคะ คือก่อนหน้านี้ทำที่วอชิงตัน แล้วก็ไปทำที่นิวยอร์ก แล้วตอนนี้มาทำที่แคลิฟอร์เนียโดนจับได้ค่ะ เขาปล้นทั้งหมดนะคะ ที่สื่อรายงาน ห้า ครั้ง ครั้งแรกเกิดขึ้นในวันที่ แปด มิถุนายนในเมืองออสติน รัฐแคลิฟอร์เนีย นายสองคนนี้นะคะ ก็ไปปล้นพ่อค้าขายอาหารข้างถนนน่ะ เดินเข้าไปบอกกับพ่อค้าคนนี้ว่า เอ เอ ยู ไอ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ขอดูบัตรประชาชนหน่อย แล้วก็บอกเหยื่อด้วยว่าตอนนี้กำลังทำคดีสืบสวนเรื่องธนบัตรปลอมอยู่ มีแบงค์ปลอม แล้วก็บอกว่ายูต้องจ่ายเงินมาไม่อย่างนั้นอ่ะยูจะโดนเนรเทศออกจากประเทศ ก็รีดไถพ่อค้าคนนี้ได้มา สามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ครั้งที่สองไปทำอีกในเมืองเดียวกันที่เมืองออสตินที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ เกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า มิถุนายนผ่านไปไม่กี่วันเองนะคะ คราวนี้นายสองคนนี้ก็ไปปล้นค่ะเหยื่อที่เป็นพ่อกับลูก คือพ่อกับลูกกำลังเดินกันมา ตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งกันมาอยู่ดีๆ นายสองคนนี้อยู่ในรถ เอส ยู วี แล้วก็เรียกให้สองพ่อลูกนี้หยุด แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ แล้วก็ตามเดิมเลยค่ะ ขอดูบัตรประจำตัวหน่อย ถามสองพ่อลูกว่าเงินในกระเป๋าน่ะเป็นเงินของจริงหรือเปล่าแต่รอบนี้สองพ่อลูกนี้เหมือนกับว่าเอ้ยผิดสังเกตอะค่ะ ก็เลยโทรหาตำรวจ เจอแบบนี้นายสองคนนี้ก็ขับรถหนีออกไปเลยค่ะ ครั้งที่สามเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า มิถุนายนวันเดียวกันค่ะ เพราะว่ารอบแรกไม่สำเร็จไงคะ รอบสองเลยทำอีกค่ะ เกิดขึ้นที่เมืองเวสต์มินสเตอร์นะคะ ในรัฐแคลิฟอร์เนีย นายสองคนนี้นะคะ ก็ทำตามเดิมเลยค่ะ ขับรถ เอส ยู วี สีน้ำเงินไป จอดใกล้ๆกับเหยื่อที่เป็นผู้ชายที่กำลังขี่จักรยานอยู่ สั่งให้ผู้ชายคนนั้นหยุด แล้วก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ไอซ์จ่ายเงินมานะ ถ้าไม่จ่ายจะจับแล้วก็จะส่งตัวกลับนอกประเทศ ผู้ชายคนนั้นกลัวแล้วก็ให้เงินนายสองคนนี้ แล้วก็นายสองคนนี้ก็ขับรถ เอส ยู วี จากไป จนครั้งที่สี่นะคะ เกิดขึ้นอีกสองวันถัดมา สิบเจ็ด มิถุนายนเหมือนเดิมค่ะ นายสองคนนี้ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ไอซ์ไปหลอกผู้ชายคนหนึ่งที่ลานจอดรถที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็บอกว่าจ่ายเงินมาซะ ถ้าไม่จ่ายเงินจะจับตัวและส่งกลับประเทศ รอบนี้ได้ทั้งบัตรเดบิต บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็หมายเลขพินด้วย แต่หลังจากเกิดเหตุนะคะ ผู้ชายที่เขาเป็นเหยื่อเขาก็ไปแจ้งตำรวจที่เมืองเวสต์มินสเตอร์ที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ และรอบสุดท้ายก่อนที่จะถูกจับนะคะ ครั้งที่ห้านี้ไปก่อเหตุในวันรุ่งขึ้นค่ะ ในเมืองอานาฮามที่รัฐแคลิฟอร์เนียเหมือนเดิมอีกค่ะ นายสองคนนี้ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ไอซ์ขู่แบบเดิมได้เงินเหมือนเดิม รอบนี้ได้เยอะด้วยได้ แปดร้อย ดอลลาร์นะคะ และเหยื่อในการทำผิดครั้งนี้ ครั้งที่ห้า ครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะ เมื่อถูกจับแล้วนายสองคนนี้เขาสารภาพการกระทำของเขา คุณคิมเบอร์รี่เอ็กซ์นะคะ ผู้อำนวยการสื่อมวลชนของสำนักงานอัยการเมืองได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้มีคลิปด้วยค่ะ
This is just another ruse that they're using to target people that they think are not gonna fight back. They're not going to go to law enforcement. And these are the people that need the money the most. They were specifically targeting Hispanic, mostly men, um, because they told law enforcement that they were targeting these individuals because, quote, they have cash, they are not smart, and they are afraid of their immigration status and that they will not go to law enforcement.
เขามุ่งหน้าคนพวกนี้ เพราะว่าคนพวกนี้มักจะไม่ค่อยสู้ สั่งอะไรก็ยอมทำ ไม่สู้กลับนะคะ กลัวตำรวจด้วย เพราะว่าอยู่ผิดกฎหมาย แต่พวกนี้มีเงิน เพราะว่าเขาทำงานกันไง คนพวกนี้เป็นคนทำงาน เป็นแรงงาน แล้วเขาทำงาน เขาเก็บเงิน เขาก็มีเงิน แล้วจะมาเป็นเงินสด กลัวไม่กล้าสู้ก็โดนกลายเป็นเหยื่อไปนะคะ นายสองคนนี้สารภาพเลยว่าเขาจะมองหาเหยื่อ มักจะเป็นเหยื่อที่เป็นผู้ชายมากกว่าเป็นผู้หญิง แล้วก็จะหาเหยื่อที่ดูเหมือนว่าจะเป็นชาวฮิสแปนิกหรือชาวลาตินนะคะ ที่ดูเหมือนว่าจะมาจากทางประเทศฝั่งที่พูดภาษาสเปนนะคะ อย่างเช่นเม็กซิโก เปอร์โตริโก คิวบา อเมริกาใต้ อเมริกากลาง แคริบเบียน คนเหล่านี้เป็นคนที่มีเงิน ยอมทำตามบอกอะไรก็ทำ ไม่สู้ ไม่ไปแจ้งตำรวจเพราะว่ากลัวนะคะ ทีนี้จับตัวได้แล้วนะคะ แล้วก็ถูกตั้งข้อหามีความผิด สอง ความผิดเลย ทำความผิดอุกฉกรรจ์ฐานปล้นระดับ สอง หรือ second degree robbery นะคะ สิบเอ็ด กระทง และทำความผิดอุกฉกรรจ์ส่งเสริมอาชญากรรมจากความเกลียดชัง สิบเอ็ด กระทงค่ะ ถูกจับแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดสิน แล้วก็จะมีการตัดสินในวันที่ สอง กรกฎาคม ในเรื่องนี้นะคะ อัยการเขตเปิดเผยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่มีอาชญากรชาวโรมาเนีย มาก่ออาชญากรรมใน Orange County ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ยังมีผู้ต้องสงสัยที่เป็นชาวโรมาเนียอีกมากกว่า ห้าสิบ คน ที่ทางราชการเชื่อว่ามีความเกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมของชาวโรมาเนีย ที่ดิฉันนำมาเล่าเนี่ยดิฉันเข้าใจว่าเหยื่อทั้งห้านั้นไม่มีคนเอเชียเลย และผู้กระทำความผิดนั้นเนี่ยก็มองหาแต่กลุ่มที่ไม่ใช่คนเอเชียนะคะ คือกลุ่มที่เป็นชาวฮิสแปนิกด้วย แต่ว่าสองคนนี้โดนจับไปแล้วนะคะ เราไม่รู้ว่าจะมีลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นที่เขา target กลุ่มที่เป็นคนเอเชียอย่างนี้หรือเปล่า ทราบข่าวนี้แล้วก็ระมัดระวังตัวนะคะ เจ้าหน้าที่ไอซ์ไม่มาในลักษณะนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและเปิดการมองเห็นของคุณค่ะ ช่องทางการติดตามข่าวสารทางด้าน Immigration จากสำนักงานของเรานั้น ยังมีช่องทางทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook Instagram และ X ค่ะ กดติดตามเราให้ครบทุกช่องทางค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ